ส่วนการประชุมของสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวานนี้นะคะก็มีการเห็นชอบนะคะข้อสังเกตของคณะกรรมการคณะกรรมาธิการศึกษาความตกลงในเรื่องของ CPTPP หรือว่าหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิกนะคะโดยทางคณะกรรมาธิการเนี่ยตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณความพร้อมของทางรัฐบาลเองด้วยค่ะที่มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนในการที่จะไปสนับสนุนเกษตรกรรายย่อยวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะคะรวมไปถึงงบประมาณด้านการวิจัยก็มีไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นจะต้องมีการแบ่งสรรปันส่วนกันเพื่อให้สามารถให้บริการด้านเมล็ดพันธุ์และส่วนขยายพันธุ์พืชที่เหมาะสมแก่เกษตรกรได้อย่างมีมาตรฐานแล้วก็เพียงพอต่อความต้องการนะคะรวมไปถึงการสนับสนุนงบประมาณและบุคลากรให้เพียงพอทั้งทางด้านการแพทย์และระบบสาธารณสุขค่ะภายหลังจากมีการเปิดให้สมาชิกของคณะกรรมาธิการอภิปรายกันอย่างกว้างขวางแล้วเนี่ยนะคะทางด้านตัวแทนนางสาวกนิกากิติเวชกุลกรรมาธิการศึกษาผลกระทบ CPTPP ก็ได้ชี้แจงถึงกรณีความหลากหลายทางชีวภาพของไทยที่เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันก่อนที่จะเข้าร่วมความตกลง CPTPP นะคะยืนยันเลยนะคะว่าไทยเนี่ยมีความหลากหลายทางชีวภาพสูงสุดด้วยแต่ว่าเรื่องของการเข้าร่วมอนุสัญญา ยู พี โอ วี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เนี่ยอันนี้ต้องดูให้ดีๆนะคะรวมไปถึงการแก้ไขพระราชบัญญัติพันธุ์พืชด้วยเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับกลุ่มเกษตรกรเพื่อที่จะปรับตัวแล้วก็เข้าไปมีส่วนร่วมใน CPTPP นะคะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ